นะ คลิปนี้ก็นะ แดดลมลมตกนะครับ แดดลมลมตกนะ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งไอ้บรรยากาศนะ ยามแลงนะ แดดลมลมตกอยู่ที่นะ บ้านหนองม้านะครับ บ้านหนองม้า ตำบลหนองม้า อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษนะ ว่าบรรยากาศมันเป็นจั่งใดนะครับผม บรรยากาศนะ บรรยากาศแดดลมลมตกนะครับ แนมไปเบิ่งเป็นศิลปะนะครับผม มองดูด้วยความสวยงามนะครับ เบิ่งบรรยากาศ มองดูด้วยความสวยงามนะครับ แนมเบิ่งนะ ท้องฟ้าสีทอง ท้องฟ้าสีทอง ท้องฟ้าสีทองของไอ้ตะเว็นตกดินนะครับผม ส่องแสงสะท้อนมา เบิ่งแล้วงามนะครับผม ดูแล้วงามตานะครับ ดูแล้วงามตา โอเค กะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมครับ ขอบคุณครับผม